ไม่อยากพูดเยอะ
ครับวันนี้อยู่กับผมพนึกวลีจากช่อง ZTP นะครับวันนี้ deck profile เป็นของ deck อะไรครับวันนี้
เมกา โคโลนี
หนึ่ง คือคำหลังไอ้เหี้ยเล่นตลอดแล้วแม่งลืม
กูเรียกแต่เมกาเลย
เมกาโคโลนีครับสายอะไรนี่ครับตัวนี้
สายเกโดล่าแล้วเพราะว่ามันรีมาให้เป็นเกโดล่า วันนี้เอาแบบสายที่น่าจะได้เห็นก่อน
ที่ได้เห็น
ที่น่าจะเห็นก่อนอ่ะก็
จากกล่อง GSD 006 16 เออกล่อง 69อ่ะ
กูไม่รู้กูก็เรียกแต่69เลยอ่ะไอ้เหี้ยรีมาให้ 69
เอาง่ายๆกล่อง69ในเซเว่นนี่กำลังจะลง
เออ
ที่มันจะรีมาอันนี้ก็จะเป็นสายหนึ่งในสายที่เล่นนะเพราะอันนี้
มาใช่ไหม
standard แล้วน่าจะได้เจอเพราะว่าโครงหลักก็จะประมาณนี้เกือบทุกอันถึงแม้ว่าจะแยกไปเล่นแฟกเบิร์กแยกไปเล่น
โอ้โหเอาเฮ้ยมี spoil แล้วด้วยอย่างนี้
ออ เดอร์ ก็กูไม่ได้จัดสักทีอ่ะกูไม่งั้นพี่เพชรต้องเอาของมาให้กูอ่ะเดี๋ยวกูจะจัดให้
spoil ของอะไร
แบบหน้าธรรมดาเอ้ยไอเพียงมีไหม
spoil คลิปหน้า
ก็ใบแรกเนาะเป็นเกรด3เนาะหน้า van ก็จะเป็น Darkface ฐานแรกเลยก็ skill ง่ายๆก็ G เบรก2เนาะเมื่อมี rear guard คู่แข่งลงมา soul blast 2แล้วก็นอนตัวนั้นเป็น auto เกิดตลอดนะเวลามีการ์ดลงมาเราสามารถ soul blast 2 counter
ร้องไห้เลย
counter ใน turn คู่แข่งได้
โดนเลยอย่างนี้เอ
ปุ๊บ้ คู่แข่ง call rear มาปุ๊บตี
ยกรี๊ดเลย
call rear มาปุ๊บเราก็ soul blast 2จับนอนได้เลยหรือว่า call จากมือมันบอกว่า call อย่างไรก็ได้เมื่อ unit คู่แข่งลง rear เลยมันบอกว่าคนนั้น
โอ้โหแค่ลงเรียเท่านั้นโดนเลย
อันนี้ skill แรก
มาสองจับนอนเลย
โอ้โห
แล้วก็ stride skill เนาะมันจะมี stride skill ก็คือ counter blast 1แล้วก็เมื่อมี G unit ride ทับมัน counter blast 1แล้วก็เลือก unit 2ตัวนอนตัวนั้นเนาะแล้วก็ตัวนั้นอาจจะได้ความสามารถว่าเมื่อจบ turn ของเราคู่แข่งอาจจะได้ skill ว่าเมื่อจบ turn ของเราถ้าตัวเนี้ยยัง rest อยู่คู่แข่งจั่วก็คือเราจะจั่วนั่นแหละถ้าไอตัวที่นอนอยู่มันยังอยู่จนจบ turn คู่แข่งใช่ก็คือปล่อย
มันยังอยู่ในสนามต่อ
rear เขาไปเพื่อให้เราจั่วฟรี2ใบทุกเรื่อยๆด้วย1 blast แต่เราต้องรอนะรอจบ
ครับ
turn คู่แข่งก็ใส่ไว้3ใบเนาะเพราะเป็นฐาน ที่เก่งอ่ะมันเอาไว้แก้พวก
เออ
deck Excel พวกอะไรนี้ได้แบบเขา
อ่า
call ตัวสำคัญ call ตัวจำเป็นตัวตีแรงๆมาแล้วก็
ตัวโห
soul blast 2จับนอนเลย
ร้องไห้เลยแต่ตอนแรกผมนึกว่า skill แม่งเป็นอีกอย่างแม่งขอมือสองโอ้โหโคตรเก่ง
พวกโคพวกอะไรนี่
ไอ้เหี้ยแล้วเหลียว แล้วไอ้จีราฟาเหี้ย อดีตผ่านแล้วผ่านไปอดีต อ่ะแล้วก็ได้ต่อไปนะเป็นฐานรองก็จะเป็นเกโดล่า ใส่ G ใบหนึ่งแล้วก็ใส่ B ใบหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นชื่อเดียวกันเนาะเอาไว้เผื่อ Ultimate Strike Ultimate Strike ด้วยก็ skill ของ G ก่อนนะอ่ะ skill บอกว่า van once per turn เนาะเมื่อตัวเนี้ยลง van หรือลง เมื่อตัวเนี้ยลง van หรือว่ามี G unit อะไรทับเราสามารถ counter blast หนึ่งเลือกคอลัมน์ของคู่แข่งหนึ่งใบอ่ะคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดลงคอลัมน์นั้นได้ก็คือแบบล็อก
ใดๆทั้งสิ้นเลยล็อกเลนเลย
ล็อกเลนเลยคือห้ามเอาการ์ดอะไรลงไปเลยก็คือล็อกเลย
ทุกกรณี
ด้วย ทุกกรณี superior call ก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันล็อกไปเลย
โอเค
และอีก skill หนึ่งเมื่อ
เลวร้ายมาก
อีก skill หนึ่งนะเมื่อเริ่มต้น ride phase เราสามารถ soul blast หนึ่งเพื่อหงาย dam เราหนึ่งใบแล้วก็คว่ำ dam ของเขาหนึ่งใบ
ตัดทรัพยากรแม่งมีตัดทรัพยากรด้วยเจ๋งจัด
แม่งมีแต่ skill ตัด soul blast หนึ่งเพื่อคว่ำ dam เขาหงาย dam เราแล้วก็ counter blast หนึ่งเพื่อ ล็อกเลน เมื่อได้เรื่อยๆ
เด็กไหนใช้แดมเยอะๆนี่ร้องไห้
อ่ะแล้วก็ใส่ตัว V มาใบหนึ่งเนาะก็เอาไว้เผื่อไปก่อนแล้วก็ deck นี้มันหาเกรด3ง่ายนะเพราะมันติด Darkface คู่แล้วก็ skill ง่าย counter blast หนึ่งเป็น act เนาะ เลือก unit 2ตัว แปะเคเดน marker เนาะก็เคเดน marker ก็จะเป็น ใบนี้
marker เขียวๆ
ไอ้ marker เขียวของภาค V เนาะอันนี้เผื่อ recap เผื่อใครไม่เห็นเพราะว่า deck แม่งค่อนข้างจะ
แคบหมู
หนังหมานิดนึง
นั่นแหละ
skill ของเคเดนก็คือว่า
มีทุกอย่างเลย
เมื่อแปะให้ rear เนาะไอตัวที่มีตัวนี้แปะอยู่อะจะเสีย skill ทั้งหมดเลย ก็คือมันจะกลายเป็น vanilla card ก็คือเป็นการ์ดเปล่าๆไม่มี skill ไม่มีพลัง
เสกก็ไม่ได้เลย
เสีย skill
บูทก็ไม่ได้
ไอ unit ที่ถูกวางเนี่ยจะเสียความสามารถพื้นฐานเสีย power แล้วก็ไม่สามารถ intercept ได้หรือ boost ก็ไม่ได้ก็คือ พอแปะปุ๊บมันจะยืนศูนย์เป็น unit ที่ยืนศูนย์เลื่อนขึ้นลงได้ตีได้แต่คือ boost ไม่ได้หรือ intercept ไม่ได้คือมันไม่มี skill หาอะไรเลยก็ต้องเอาไว้แปะใน skill นึงก็คือเมื่อตัวนี้โจมตีเนาะ retire rear ของเราหนึ่งใบ เอา call การ์ดเกียร์3จากกองหนึ่งใบลง rear เนาะแล้วก็ตัวนั้นแล้วก็ตัวเนี้ยบวก10,000 ก็คือเอาไว้เสกบอร์ดเอาไว้เผื่อไปก่อนนั่นแหละได้
ลงมาตัวเอง 60,000
protect ด้วย เผื่อไปก่อนไม่มีอะไรเพราะจริงๆ deck นี้ฐานเกรด3ก็จะมีแค่2ใบนี่แหละซึ่งไปก่อนมันไม่ค่อยมีอะไรแต่จริงๆไปก่อนก็ลงเป็นเกโดล่าล็อกเลนไว้ก่อนก็ได้เพราะ
อ่า
skill มันไม่ติด G break เนาะ skill บนแต่ skill ล่างมันรอติด G break เริ่มเลยเฟส
อืม
อันนี้ก็ใส่ไป2ใบเผื่อ ultimate strike กับ เผื่อ soul หมดจากไอ้ Dark Face เมื่อกี้ ซึ่งอันนี้ใครจะเพิ่มเกโดล่าเป็น3ก็ได้เพราะจริงๆค่อนข้าง
กินเยอะ
หนังหมาอยู่ล็อกเลน
อืม
ถ้าเจอ deck Force หรือ deck ที่ไม่ได้มี Accel นะเพราะมันจะล็อกเลนมันเหลือเลนเดียว
ถ้า Excel ไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าฟอสเจอด้วยกันเนี่ยมันลำบากอ่ะ
ถ้าอันนี้ไม่พูดเพราะ deck มันค่อนข้างแพ้ Accel นะตามสไตล์ deck protect ก็เลยใส่ Dark Face เยอะกว่าเฉยๆ
อืม
อ่ะแล้วเกียร์3ใบต่อมาเนาะก็คือ ตัวโมกองมาดอกลงมา van rear counter blast หนึ่ง
โม
โม่คู่แข่ง2ใบ แล้วก็ถ้ามี normal unit อ่ะเวลามันตีอ่ะขอมือสองอันนี้ก็ไว้เผื่อ control แล้วก็ มันตีขอมือสองอ่ะตี deck เนี้ยมันตีค่อนข้างเบาอ่ะแต่ตี12 22แต่ขอสองมือมันก็ดูดีอยู่แล้วก็เผื่อ
ตีไม่เงื่อนไขอะไอ้เหี้ย
late game มามัน โม่เขาก็ deck เขาเอกตาย
ฉับดิ้น
deck เอาตายถ้า
ฉับดิ้นเหมือนกัน
deck ที่มันไม่มีรีกองมันก็ ไว้เผื่อผิดได้หรือใครไปใส่เป็นตัวอื่นเพิ่มก็ได้แล้วก็เกรด3ไปถัดไปจริงๆน่าพูดตั้งแต่เมื่อกี้เพราะจริงๆมัน
เออแม่งตัวเดียวกันเหรอ
จริงๆมันเป็นชื่อเดียวกัน
เดียวกันตัวเดียวกัน
มันเป็นชื่อเดียวกันมันเป็นฐานแรกอะ
อ๋อตัวเดียวกันเหรอ
Dark Face ของ V เนาะเพราะเมื่อกี้ใส่ไอของ Dark Face G มา3ก็ใส่ของ V มาตัวหนึ่งเผื่อไว้มันเพราะว่ามันมี skill ตรง van rear บอกว่าเมื่อลงมาเนาะสามารถทิ้งมือหนึ่งก็แปะ marker ได้เหมือนกันก็คือ
ฟรีๆเลยไปหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่งเพื่อแปะ marker ก็อันนี้ไว้ลง
อ่า
rear ได้ก็มันไม่ได้จำเป็นต้องลง van เหมือน Dark Face นี่แล้วก็อย่างหนึ่งเอาไปลง van ได้เผื่อไม่มีตัวอะไรจริงๆแล้วก็
อืม
skill อีก skill หนึ่ง van rear เหมือนกันเมื่อตี counter blast หนึ่งกิน retire rear guard ของคู่แข่งที่ติด mark อยู่ก็คือกิน แล้วก็ตัวเนี้ยบวก power ตาม power พื้นฐานของมันเอ้ยไม่ใช่บวกมันบวก5,000ตามเกรดที่กินไป
กิน3บวก15เลย
บวก15แล้วก็อีก skill หนึ่งของเคเดนเนาะคือมันบอกว่าเมื่อ unit ที่โดน marker นี้แปะโดน retire เราสามารถค้นหาการ์ดจากกองที่มีเกรดเท่ากับของตัวที่แปะได้ก็คือ สมมติเราแปะตัวเกรด3ไว้เรา retire ปุ๊บเราหาเกรด3ขึ้นมือฟรีๆเลย
แล้วก็หาสาม อ่า
แปะเกรด1หาเกรด1ฟรีแปะเกรด2แปะเกรด0หา 0 หาได้หมดเลย
แล้วมันมีกรณีไหนบ้างนะที่แบบว่ามันจะไม่ติด skill เนี้ยมีเข้า soul ใช่ไหมยัง
ก็มันบอกว่าโดน retire ก็คือถ้าขึ้นมือเข้า
อ๋อแค่โดนไม่ได้
soul อะไรเงี้ยมันจะไม่นับนะเพราะมันบอกว่าเมื่อโดน
อ่า
retire เดียวก็คือ จะ retire ด้วยการตีโดน call ทับหรืออะไรเงี้ยก็ได้หมดเลย
บายก็โดน
บายไม่โดน
บายไม่โดน
เอาบายไม่โดนเหรอ
บอกกู บอกว่า retire
เอาเหี้ย
บอกว่าอยู่ retire
โดนแค่รีไทาย
ก็มาเขียนอยู่ว่า retire แล้วก็เกียร์3ไปถัดไปเนาะแล้วก็จะเป็นนี่ไม่นี่ไม่เป็นไรเอาแต่ช่างมัน
โบ๊ทมันสังเกตสามอย่างละหน้าเลย
ที่จริงมันวนได้ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเลยก็เกียร์3ไปถัดไปเนาะก็จะเป็นตัวนี่ของ My Turn ของ My Turn กับไอ้นี่ก็ skill คล้ายๆกันเนาะมีหน้าที่คล้ายกันอันนี้ก็คือบอกว่าเมื่อลงมาเนาะเอ้ยมันจะมีสอง skill ก็คือ
เมื่อเจ็บแดมก่อนนะ
เมื่อ van ตีเสร็จแล้วถ้าคู่แข่งเคยเจ็บ dam สามารถ counter blast หนึ่งเพื่อ call มันลงมาจาก rear ได้เอ้ยจากหลุมลง rear ได้ ก็คือเอามาทำปั่น wave เพิ่มได้แล้วก็อีก skill หนึ่งบอกว่าเมื่อเราลงมาอย่างไหนก็ได้ soul blast หนึ่งลุก rear guard หนึ่งใบแล้วก็ตัวเนี้ยตัวที่ตัวมันอ่ะจะปัดหมื่นก็คือเอามาทำ wave 5 wave 6 wave ได้อะไรเงี้ย เมื่อ van ตีเสร็จอันนี้มัน skill กันในหลุมก็เลยใส่ไปใบหนึ่งอันนี้เหมือนกัน อันนี้บอกว่าเมื่อลงมานะ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบนอนแล้วก็ เลือก rear guard เราลุกก็คือทำ wave ได้นอนเขาได้แล้วก็
อืม
คู่ rear guard แถวหลังที่อยู่ด้านหลังอ่ะจะไม่ลุก ลุกไม่ได้
ลงไม่ได้เลย
แถวหลังที่อยู่ในช่องเดียวกันมานะลุกไม่ได้ก็เอามาทำ wave แบบสองใบเพราะว่าวนได้นะเด็กมันมีวน สองใบเขาละถ้าไม่โดนบลายโดนอะไรก็ตายกัน
เออ
อืม
แล้วเกียร์สองก็ ตั๊กแตน
หาเกียร์สาม
ไม่มีแรง counter blast หนึ่งเปิดหกหาเกียร์สามปัดตัวเอง6,000ก็นั่นแหละเอามาหาเกียร์สามเพิ่มตี15แรงดี
จริงหาเกียร์สามเพื่อมาไลท์ด้วย
แล้วจิราฟาเกียร์สองนะมันบอกว่า van rear ตีเมื่อตี blast ถ้า ตัวเนี้ยบวก5,000ตามการ์ดที่ rest จนจบ turn เลยก็คือตีแรงมากสมมติมี rest 4ใบบวก20,000แล้วก็ถ้าเอไม่มีเอมีตัวที่ stand อยู่ใบเดียวหรือมากกว่าจั่วหนึ่งก็คือตี blast จั่วแล้วก็ตีแรงๆ
อืม
โคตรแรง แล้วก็ทุกตัวที่อยู่ช่องตรงข้ามของมันอ่ะจะเคลื่อนย้ายไปไหนไม่ได้เลย
ก็คือฝรั่ง เฮ้ย
ง่ายดีเก็บไป
คือขึ้นลงก็ไม่ได้ใช่ไหม
ขึ้นลงไม่ได้ขึ้นลงไม่ได้เลย
ล็อกไว้เลย
แล้วก็ห้ามเสร็จด้วย
โอ้
ห้ามเสร็จแล้วก็ห้ามย้ายก็คือไปไหนไม่ได้แล้วก็อันนี้ใส่3ใบตัวตีดูดเพื่อนเข้า soul ปัด2,000ตามที่ rest แล้วก็ คู่แข่งห้ามเสร็จก็คือเอามาเติม soul แหละเพราะว่า deck นี้ค่อนข้างกิน soul กิน soul เยอะเพราะ van ก็กินทีละ2 soul แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวไอตัวเกียร์สีก็กิน soul ก็เลยใส่นี้มาเติม soul กินบอร์ดเราเผื่อหลบบอร์ดได้แล้วจะมีตัวนี้ที่กิน soul อีกใบหนึ่งก็คือเป็น My Turn เนาะ
สุดเก่ง
มันบอกว่าถ้าโดน ride ทับอะ โดนแล้วครับเดอะเกียร์สามอะเราจะเอา marker ไปแปะกับอีก skill หนึ่งเมื่อการเนี้ยโจมตีหรือว่าการเนี้ยเข้าช่องกลางเนาะ soul blast หนึ่งคู่แข่งอะเลือกกินสามารถเลือกกิน rear guard ที่ stand อยู่ได้ถ้าคู่แข่งไม่กินเราจะจั่วหนึ่งแล้วปัดแถวหน้า5,000จนจบ turn ก็คือเอามาปายืนหนาๆนอก turn ได้แล้วก็กิน rear ฟรี เผื่อได้กิน
อยากได้อย่างหนึ่งอ่ะ
ถ้าคู่แข่งไม่กิน rear เราก็ได้ปัดหน้าแล้วได้จั่วคืนได้แล้วก็แต่ถ้าไม่กินก็เราแต่ถ้ากินเราก็ได้บอร์ดฟรีเพราะมันกินตัวที่ stand ด้วย ตัด wave ตัดพลัง
จริงโดนมาแล้ว
อันนี้ text การ์ดใส่ไว้ใบหนึ่ง ลง van rear ไอเมื่อลง rear อย่างเดียวเด็ ลง van rear ด้วย blast หนึ่งแปะ mark ง่ายๆ ใบเดียว แล้วก็คอน
ง่าย
van rear เนาะถ้าคู่แข่งมี marker อยู่ก็ ปั่น6,000ก็จะเป็นตัวตี15ง่ายดีอ๋อกูรู้แล้วกูลืมใส่อะไร กูลืมใส่เกณฑ์หนึ่งเสก protect แต่ช่างมันเถอะ แต่ใครจะใส่ก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะแล้วก็เข้ามาสู่เกณฑ์หนึ่งเนาะ ก็จะเป็น PG เกณฑ์หนึ่งเนาะ PG เกณฑ์หนึ่งสองใบ อันนี้คือบอกว่าก็เหมือน PG ทั่วไปเป็นพิทักษ์แล้วก็ลงช่องการ์ดปาปามือหนึ่งไม่ฮิตแล้วก็มี skill แต่อันนี้มันจะ มีอีก skill หนึ่งคือ ถ้าในหลุมมีตัวชื่อเดียวกับมันก็คือมีตัวเนี้ยอยู่ในหลุม
อ่ะ
ปาไปเมื่อการ์ดเสร็จจะหงาย dam ก็คือได้หงาย dam ฟรี PG หงาย dam แถมเป็นเกรดหนึ่งด้วย
จริง
แล้วใส่เป็นเกรดหนึ่งเพราะว่าเราสามารถหาได้จากพวก marker ด้วยสมมติคู่แข่ง call เกรดหนึ่งไว้เราแปะ mark ใส่เกรดหนึ่งแล้วพอตัวเกรดหนึ่งตายเราหา PG ขึ้นมือมา
เอามาช่วยประคองชีวิต
เอามาประคองชีวิตเพราะชีวิตค่อนข้างจะเริ่มปวดชีวิตละ
เออ
แล้วก็ใส่อันนี้สามใบคือเป็นเปิด5หา3 B หนึ่งใบ แล้วก็ตัวหานี่เพราะอันนี้บอกว่าลงมาโชว์เกรดสามเนาะแล้วก็หาการ์ดติด Darkface เนาะติด Darkface ในที่นี้มีตั้งสองหน้าสองหน้าสี่ตัว นี่
ทั้งภาพตีและภาพอื่น
เพราะไอ้พวกนี้ติด Darkface หมดเลย แล้วก็เหมือนพวกหาสามทั่วไปเนาะก็หาพวกแต่อันนี้หาติดชื่อ Darkface เลยก็คือหาเนี่ยได้หมดเลย
ขอบคุณจัด
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งเหมือนตามปกติ แล้วก็อีก skill หนึ่งคือทิ้ง stride ได้เป็นนับแทนเกรดสามแล้วก็หาเป็น ตัว B ไว้ตัวหนึ่งเพราะอันนี้มันหาเกรดสามเลยก็ได้เผื่อเราอยากได้เกรดสามอื่นๆ แล้วก็มันตีตั้ง13ตีแรงสุดใน deck ละ
จริงทราบแล้วจ้ะ
ไอ้เฮีย deck แม่งตีโคตรเบาอ่ะ
ตีสองสองได้นี่คือว่ารู้แล้วนะ
แล้วก็ใส่เกรดหนึ่งจิราฟาไว้ใบหนึ่งเนาะเพราะว่ามันบอกว่าลง van เนาะทิ้งมือหนึ่งหาการ์ด ที่ชื่อจิราฟาจาก deck อะตามเกรดที่ทิ้งมือเราไปแล้วก็ เอาไว้เผื่อว่าเราไม่ชอบเกรดสองที่เราจะ ride เราก็ทิ้งมือเกรดสองเพื่ออันนี้พออันนี้ก็ติดจิราฟาเนาะไอ้นี่มันสามารถ search ไอ้นี่ได้เผื่อแบบเราอยากเอาไว้เป็นตัวตีตอนต้นเกมด้วยมันตีแรงแล้วก็อีก skill หนึ่งบอกว่าลงมา soul blast สองจั่วหนึ่งแล้วก็แต่ถ้ามันจะลด soul blast หนึ่งตามการ์ดที่ rest อยู่ในช่องเดียวกับมันก็คือลงมาบางกรณีมันจั่วฟรีเลย อันนี้ก็ใส่ไปหนึ่งหรือจะใส่เป็น อย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ชอบอันนี้ใส่ไว้เพื่
ลองมาปรับดู
อได้ chain ride
<laughs> เดี๋ยวเชื่อแล้ว
เฮ้ยไป chain ride เผื่อได้ chain ride แล้วก็อันนี้ใส่ไว้หนึ่งใบเนาะดึงใบตามสไตล์สีเขียวเพราะ
อ่า
deck นี้ค่อนข้างแพ้บายว่าลงหลุมไม่เป็นไรมัน loop เก็บได้ แต่ถ้าลงบายมันทำหาอะไรไม่ได้เลย ก็ใส่ไว้เผื่อเจอนารุแหละก็ไม่มีอะไร
อ่า โอ้ย
ไม่นารุก็เผื่อเจอบายเพราะยิง deck นี้ค่อนข้างแพ้แห่อย่างเช่นนารุอะไรเงี้ย
อย่างนี้มี spoil คลิปใหม่หรือเปล่าเนี่ย
spoil ที่อะไรไม่รู้ อยากเราหนอ
เฮ้ยอยากโดนไหม
แล้ว ก็ไอ้ My Turn อีกใบหนึ่งเนาะก็คือมันบอกว่า คอนตัวเองอะนับเป็นเกรดสามทั้งใน soul ทั้งในกองเนาะก็คือไอ้พวกเปิด5หา3อะหรือเสกเกรดสาม call เกรดสามอะสามารถ call ไอ้นี้ได้แล้วก็อีก skill หนึ่งคือสามารถนอนตัวเอง เพื่อเอาการ์ดหนึ่งใบจากหลุมอะเก็บเข้าใต้กองที่เป็น normal unit นะแล้วก็หงาย dam หนึ่งใบเป็นตัวหงาย dam เนาะแล้วก็เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบห้าม10ได้ทั้งหงาย dam ได้ทั้งห้าม10ได้ทั้งรีหลุมในหนึ่งตัว
โคตรเก่ง
พูดพร้อมกันด้วย
แม่งอันทับประโยชน์อะไอ้เชี่ยมันมีทุกอย่างเลยอะ
ของมันดีจริง ของดีจริงตัวนี้
แล้วก็เผื่อมัน นั่นแหละมัน
มันครบอะครบเลย
ครบในโอ้โหง่ายเดา
ทรัพยากรไม่ขาดอะ
มัน my turn
เป็น my turn เป็น my turn
ไม่เถอะ
เดี๋ยวมันจะรีมาให้ในกล่อง 69
อ้
โอ
ด้วย
าวโอ้ หวานเจี๊ยบเลย
้
แล้วก็ในส่วน trigger นะก็จะใส่เป็นคี8คีทิ้งไต4ก็ไว้เผื่อทิ้ง stride นั่นแหละแล้วก็คี soul ไว้เผื่อเติม soul อันนี้ deck นี้ก็ค่อนข้างจำเป็นอยู่แหละเพราะว่าบางที soul หมด van ตีแล้วก็เอาเข้า soul ปัด van หมื่นแค่นั้นแหละแล้วก็ ใส่ stand ไปหนึ่งใบนะมันบอกว่าจีเบงหนึ่ง เอาตัวเนี้ยไปวางไว้บนกองเมื่อเริ่มต้น ride phase คู่แข่งอะถ้ามีการ์ด rest อยู่3ใบหรือมากกว่า สามารถจ่าย cost ก็คือเอาตัวเองกลับกองสับกองแล้วก็จั่วจั่วสองก็คือไว้จั่วเปลี่ยนมือแหละพอเริ่ม ride phase คู่แข่งเอาไว้ รีกองใส่ไว้ใบหนึ่งเผื่อจริงๆไม่ค่อยได้ใช้อยากใส่เป็น trigger อะไรก็ได้แต่ใส่ไว้เพราะว่านี่แล้วก็
ไอ้เหี้ย
ใส่ heal 4ใบเนาะ ก็ heal เกรด3เพราะว่ามันเอาไว้เผื่อดันการแห่ต้นเกมได้แล้วก็ shield มันอาจจะน้อยแต่มันเอาไปปาเป็น
การคนสติแตก
เอาไปปาเป็น G guard อยู่ดีเนาะเพราะว่า heal เวลาอยู่ในมือก็ใส่เป็น heal เกรด3ไว้ใส่เป็นอะไรไว้ก็ได้ ก็ใส่ไว้4ใบ heal ใส่ใครใส่ไม่ครบ4จะแปลกหน่อย
เออโลกมันก็จะ
อ่ะแล้วก็ใส่เป็น
สาหัส
ดอ PG 2ใบเนาะเผื่อคนมันห้าม1ห้าม0เราใส่ดอ PG ไว้2เพราะว่ามันเราใส่ PG เกรด1ไว้ได้เพราะเรา search ได้แล้วก็ดอไว้เผื่อบางทีมือมันอาจจะน้อยหรืออะไรดอก็อาจจะช่วยอยู่ นี่อ่ะใส่ไป2ใบ
แต่ถ้ามันห้ามพิทักษ์ก็
แล้วก็ใบสุดท้ายเนาะเป็นโอเวอร์ก็
ไปดูหน้างาน
โอ้
โอเวอร์อ่ะมีทุก trigger อยู่ในตัวเดียวอะยกเว้น stand
อืม
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวสุดยอดเกิน
ก็ใส่ไว้ใบหนึ่งเพราะว่าแม่งใส่ได้ใบเดียว อ่ะเข้าสู่ G Zone เนาะก็จะเป็นไม่ได้เรียงไว้รอแป๊บ อ่ะใบแรกเนาะก็จะเป็นเกโดล่า01 stride แม่งอยู่ stride เดียว stride ลงมาเนาะ skill มันเป็นบอกว่า act counter blast 1หงาย
ตายจะตายเลยเหี้ย
G ใบหนึ่ง จนจบ turn คู่แข่งอ่ะ unit ทุกใบลุกไม่ได้ และห้ามคู่แข่งอ่ะไม่สามารถ call การ์ด ที่
ไม่เหมือนจากมือ
ไม่ได้มาจากมือ call ไม่ได้เลย ก็คือคู่แข่ง G guard ไม่ได้
ตีการ์ดไม่ ได้ ซูพิเรียคอไม่ได้
van superior call ไม่ได้
อืม
แล้วก็แต่ superior ride ได้นะเพราะมันเขาบอกแค่ห้าม call แต่ไอแล้วก็มันบอกว่า unit ทุกใบห้ามลุกคือ van ด้วย เวลาคู่แข่งมา
ไอ้
สมมติ
ไอ้ที่ว่าห้ามคอจากยกเว้นมือนี่
turn
superior call แบบว่าเหมือน combo นั้นได้ไหม
superior call จากมือได้ถ้า superior call จากมือได้แต่เขามันบอกขออะไร call เวลา call ถ้ามันไม่มาจากมือ call ไม่ได้เลยก็คือ แล้วก็ไอ้ skill ห้ามลุกมันบอกว่าห้าม van คู่แข่งลุกด้วยนะเผื่อว่าคู่ turn เมื่อกี้คู่แข่งตีมาแล้วเวลาคู่แข่งตีมามันจะอยู่ในสภาพนอนนะแล้วตัวนี้มันบอกห้ามลุกเริ่ม ride phase มาถ้าคู่แข่งไม่
ไม่ได้ไหม
ได้ ride ใหม่อ่ะแล้วเวลา stride มาไอตัว G zone อ่ะจะอยู่ในสภาพเดียวกับตัว hard เนาะก็คือถ้า van มันไม่ได้ลุกไว้เวลา stride มามันก็จะนอนอยู่ดีสุดท้ายมาก็คือคู่แข่งต้องหา ride ใหม่เรื่อยๆแล้วก็ห้าม call มือพวก deck ที่แบบว่าเน้น superior call บ่อยๆแบบอย่างเช่นพวกแกนบุงแกนบูอะไรเงี้ยค่อนข้างจะตายเลยเพราะว่าไอ้พวก
หลุมโดดกอง
deck อะแกนบูบังคับ call หลุมเนาะก็เน้นเล่นกับหลุมโดดจากหลุมอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบ deck call มือก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแค่หาหน้า van มาไล่ใหม่เรื่อยๆแล้วก็อีก
อืม
skill นึงเนาะคล้ายๆเกดวล่าปกติก็คือตี soul blast หนึ่งแล้วก็ call เกรด3ในกองมาตัวนั้นปัดหมื่น
อันนี้ต้องกินไหม
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินตัวนี้ไม่ต้องกินมันบอกแค่ตี
อ๋อไม่ต้องกิน
soul blast แล้วก็ call ไปเลยก็คือเอามา
ขอแค่หนึ่งตัวก็
ก็ soul เดียวเนี่ย
ตอนไม่มีหน้าแวนมันไลท์มันก็จะงอมๆหน่อย
ก็ได้ wave ฟรีก็คือยังต่ำ4 wave แล้วก็ถ้าส่วนใหญ่ก็จะมา call เป็นพวกตัวพวกนี้เนาะก็คือเมื่อลงมามันก็จะลุกเพื่อน ลุกเพื่อนก็คือทำ5 wave ได้6 wave 5 wave อย่างเดียวแหละถ้ามันจะ6 wave ยังไงถ้าไม่ได้ stand นะ
อืม
อืม
ก็อันนี้ใส่4เพราะใส่แม่ง4อย่างเดียว
ใส่แปดได้ใส่ไปแล้ว
แล้วก็อ่ะ01แล้วก็ใส่07นะอันนี้ใส่ไว้เผื่อ2ใบเพราะว่า
นี่ตัวเลยวะ
มาบอกว่าเมื่อตีเนาะ counter blast หนึ่งแล้วก็คู่แข่งอ่ะเลือกหงาย G อ่ะตัวเอง3ใบก็คือไปช่วยปลดเบรกเขา
อืม
อันนี้จริงๆมันไม่ค่อยได้ใช้เราจะมาใช้ตอนช่วง late game เนาะมันแล้วก็ต่อการที่คู่แข่งหงายที่มี power ก็คือถ้าเขาหงายการที่เป็นตัว stride เนาะที่ไม่ได้ G guard อ่ะ ตัวเนี้ยจะปัดแถวหน้าเราจะปั่นหมื่น ต่อใบ15,000ก็คือถ้าเขาหงายตัว G zone GA stride ธรรมดาเนี่ย3ใบ
อ่า
3ใบเลยเราก็จะปัดแถวหน้า4-5เลยแรงๆเอาไว้เผื่อ late game ตอนที่แบบ G เขาเหลือน้อยปุ๊บเราตีปุ๊บทำให้ G zone เขาหมดอะไรเงี้ยอันนี้ไว้เผื่อเฉยๆแล้วก็ถ้าเขาหงาย G guard ปุ๊บเราไม่ได้พลังจริงแต่เขาก็จะใช้ G guard ไม่ได้เนาะแล้วงั้นก็ เอาไว้เผื่อเฉยๆ
อืม
late game ก็ใช้ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อันนี้ตัวนี้ option เฉยๆพอสุดท้ายแม่ง stride กิโดล่าจนสิ้นชีวาอยู่ดี
เออตายฮะ
อ่ะแล้วก็อันนี้ตัวเก่า
โอ้โห
ตัวเก่งเก่า2ใบ
โอ้โคตรฟาร์ม
อ่ะอันนี้ไว้เผื่อฟาร์มเนาะแบบว่าแต่จริงๆก็ไม่ใช่หรอกก็คือเป็น act เนาะแล้วก็ counter blast หงาย G แล้วก็ต่อ rear guard ที่ rest อยู่อ่ะ มันบอกว่าเราอ่ะจะจั่วตามการ์ดที่ rest เลยของคู่แข่งแต่ถ้าเราจั่วแค่หนึ่งอ่ะ ตัวนี้จะบวกคีย์บวก drive ก็คือสมมติเขา call มาเต็มบอร์ด5ตัวเราก็จั่ว5แม่งเลยโง่ๆดีแต่ถ้า
อืม
เราได้จั่วแค่1ใบหรือต่ำกว่าเราจะได้บวกคีย์บวก drive ก็คือไว้ก็คือยังต่ำอ่ะมันจะได้มือ4ใบจากการตีนะแล้วก็อีก skill หนึ่งเป็นG break 3กลยุทธ์ทมินกลยุทธ์ทมินนะทมิน
เออกูรู้จะมี
ตัวเนี้ย
ลืมไปเลย
มันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเนี้ยบอกว่าทุกตัวของเราบวก 2,000 ตาม dam คว่ำก็คือจริงๆมันจะมา combo แบบเกดล่าตัว G ได้นะคือคว่ำ dam เขาให้ dam เขาหมดแล้วเราก็อันเนี้ยตี ปัดแถวหน้าทุกตัว 2,000 ตาม dam คว่ำเขาได้อันนี้ก็ใส่ไว้2พอเผื่อได้ใช้จะใช้ใส่เพิ่มก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่ไว้2เพราะจริงๆ deck นี้มันไม่ได้บังคับหงายตัวเองเนาะ ก็เลยใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยได้เพราะเดี๋ยวไปหงายคนอื่นเนาะแล้วก็ ไม่ใช่ แล้วก็นี้ใส่2ใบ ต
อืมตัวอะไรครับนี่
ัวฟาร์มอีกตัวหนึ่งอันนี้ติดกลยุทธ์ทมินเนาะแอคคาราบาน1แล้วก็เลือก unit คุณ ไม่เกินตามตัวที่ rest นะปัด 4,000 แล้วก็ถ้าเราเลือก3ใบหรือมากกว่าตัวนี้เราจะจั่ว1แล้วก็หงาย dam เอาไว้เผื่อ ฟาร์มเฉยจริงๆใส่ไอเนี่ย4ถ้าจะ stride ลอง stride ไอนี่เดียวแต่นี่ใส่ไว้เผื่อเฉยเผื่อด้วย ไม่รู้จะทำอะไรก็มันได้จั่ว1ครับได้ฟาร์มมือเหมือนกันคล้ายๆกัน ใส่ไป2พอ แล้วก็สุดเก่ง จริงๆน่าใส่2 เนี่ย้
โอ
อ่ะเอาทีละนัดนะมันบอกว่าเป็นแอค G break 3 G break 2พอ
ระเบิด
counter blast 2ทิ้งมือหนึ่งคู่แข่งอ่ะไม่สามารถ call rear ได้เลย
ทุกกรณี
ทุกกรณี superior call ก็ไม่ได้อะไรก็ตามอ่ะห้าม call การ์ดลง rear เลยป่ะครับ
ใช่
มันจะจบ turn ถัดไปคู่แข่งไม่สามารถ call unit ลง rear ได้คืออะไรก็ตามมันไม่ใช่เข้า call rear มันบอกว่า call อะไรลง rear ไม่ได้เลยไม่มีอะไรห้ามมีอะไรเข้า rear เลยด้วย2 blast
อืม
หนึ่งมือก็เอาไว้เผื่อว่าเฮ้ยคู่แข่งแม่งทำบอร์ดโล่งแล้ว
เดี๋ยว
เราไม่ได้ stride กิโดล่านะเราก็ stride เป็นไอ้นี่แทนได้แบบเขาจะกลายเป็น deck van ตีธรรมดา
เด็กที่แบบแวนไม่ค่อยเก่งแต่เรียเก่งก็จะแบบเงาๆหน่อย
ก็จะเหงาเลยแบบบอร์ดโล่งนี้โดนเนี่ย
แต่ถ้าเป็น VMAX เนี่ยโดนแล้ว
เพราะเผื่อบางทีมันจะเขาไม่ได้ call rear มานะเพราะบางที call มาเราก็จะเขาก็จะโดนเรา
อืม
เรานี่มีห้ามลุกนะแล้วก็ ไปส่วน G ก็อันนี้ G การ์ด อันนี้บอกว่าเมื่อลงการ์ดนะถ้าตัวที่ stand อยู่มี2ใบหรือต่ำกว่าตัวเนี้ยบวก shield หมื่นก็จะเป็นการ์ด shield 25เนาะถ้าตัว rest น้อยก็ใส่ไว้3เพราะการ์ดแรงดีการ์ดตั้ง25แล้วก็อันนี้ตัวหนึ่ง บอกว่าเมื่อ van เราโดน van เขาตี counter blast หนึ่งนอน rear guard ทุกตัวที่อยู่แถวหลังนะก็คือไว้กัน boost เวลาเราโดน van เขาตีกันเนี่ย4ใบหรือถ้าตอน69รีมาใครจะใส่ FC ก็ไปใส่เพิ่มได้ลดไอ้พวกนี้ก็ได้ใส่2ใบพอดีเป๊ะเพราะว่า FC เก่งกว่าแต่อันนี้ไม่มีแค่นี้ก็ได้เพราะไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดีพวก G การ์ด แล้วก็ตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นเซรอนนะเผื่อไว้
โอ้โหอา
บอกว่าเมื่อลงมาทิ้งการ์ดหน้า van นะเป็น ultimate strike ทิ้งการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ van เพราะว่า deck นี้หาหน้า van ค่อนข้างง่ายไม่ต้องกลัวแล้วก็ลงมาเนาะ counter blast 2จั่ว1 call มือ1ตัวที่ call ลงมาได้ power กลายเป็น99 99,999 แล้วก็ได้ skill อีกอันหนึ่งคือไม่โดนไม่รับผลจากอะไรถ้าจำไม่ผิด บอกว่า call ลง rear อยู่ในนั้นแล้วความสามารถคอนตัวเนี้ยไม่โดนเลือกจากความสามารถของการ์ด
อืม
แล้ว power ของตัวเนี้ยกลายเป็น 99,999 แล้วได้
โดนยิงยาก
skill auto เมื่อตีฮิตอ่ะเราชนะเกมเลยก็คือไม่สนว่า dam เขามีเท่าไหร่หรือกองมีเท่าไหร่คือขอแค่อ่ะลงมา
อ่า
blast 2
มันเข้าฮิตก็ตายห่าเลย
blast 2 call อะไรก็ได้มาโง่ตัวหนึ่งไอเนี้ยพลัง 99,999 ตี 100,000อ่ะประมาณนี้ตี 100,000ตีฮิตชนะเลยแค่นั้นแหละเอาไว้เผื่อปิดเกม
แล้วเชตีเช็ค
แล้วถึงตัวที่คอนี่ยังเกิดอยู่
เกิดแต่แค่มันจะไม่รับผลจากการ์ด มัน
โอ้
ไม่โดนเลือกจากการ์ดแต่ไอพวก skill ยังติดอยู่อย่างเช่นอันนี้บอกว่าลงมาแปะ mark ยังได้อยู่ไอ
เอากัดสองมือ
อย่างนี้ไอ้โม่กอง
อันนี้ลงมาก็ได้อยู่อันนี้ลงมาตีปัด 5,000 ก็ยังได้อันนี้ห้ามเสร็จได้อันนี้ขอมือได้หมดเหมือนกัน
โอ้อันตราย
ชิวๆอย่าไปคงอย่าไปเครียด ก็ทำได้หมด
เช็คแล้ว stand อีกก็วุ่นวายเลย
ไม่ได้ stand ไอ้นี่บอกว่าไม่รับผลไม่รับผลโอ้ถ้า
อ๋อไม่ส่งผล อ๋อไม่รับผล
stand ได้อย่างนี้กูใส่ stand 9ละ
คือสวายเดียวมุ่งแต่สวาย
ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ แล้วก็ข้อเสียอีกอันหนึ่งคือเมื่อเราไตเสร็จเนาะมันจะเผา G Zone อนาคตเราจะหายไปละ แต่ deck นี้ก็ถามว่าเป็นไรนะ ก็เป็นอยู่เพราะ deck นี้มันค่อนข้างพึ่งตัว
โดน
G Zone นะซึ่งถ้าไม่จนมุมไม่จนตาหรือชัวร์ก็ไม่ค่อยใช้นะ
ว่าโดนกีฬาสี่ใบนี่ก็น่าสลัดนะ
แต่อย่างน้อยถ้าได้ ถ้าจะเป็นก็อย่างน้อยมันยังไม่มี G Zone ก็ยังเล่นตัว V ได้ไม่เป็นไร ก็โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ deck list เมกา
ไม่กล้าใช่ไม่กล้าโคโลนี
สาย Darkface เนาะก็ประมาณนี้